ย FC หอบมาแม่ ฮะ อุ้ยอู้ไอ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแม่ทั้งหลายแม่ฮักน้องมานะเด้อค่ะดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาหอดตั้งแต่จักโมงค่ะ หรือว่าเพิ่งมาถึง
สี่แล้ว
มันบ่ อ๋อแล้วพากันไปอยู่ไหนคะ
จองห้องพัก
จองห้องพัก
มองบักลาพักแต่เก่า
โอ้ค่ะโอ้ยคิดหอดคิดหอดทุกคนค่ะของ คิดหอดทุกคนค่ะคุณ
เดี๋ยวเจอกันกรุงเทพ
ค่ะ
นี่ลูกตรงไหนอ่ะลูก
บิวตี้หนูเอาตรงนี้จองข้างในตรงนั้น
ป้าเขาจะไม่เหยียบแม่เหรอ
สวัสดีค่ะ
อันนี้มังกรอีสาน
มังกรอีสานชอบ
อ้าว
โอ้โหจะมีเจ้าเดียวละแม่
เอา
เพราะว่าเรามาการข้าวกับ
กดไลค์ให้ทุกคนล่ะกับ
ขอบคุณค่ะ
มาก่อนนี่ฐานที่บ่ใครปากหวานเลยที่บอกตอน
เอามังกรเข้าไปเห็นตัวจริงเจ้าคือรอแต่ว่า
น้องมะนาวนี่ใส่ดี
รอแต่ว่า
นิสัยดีจริง
เออวันนี้รอตัวเก่านี่
เจ้าคือเจ้าเว่าอยู่ในนี่เจ้าคือว่าเจ้าผู้หายแท้
โอ้ยผู้ให้แม่
เจ้าบ่ได้ผู้หาย
พี่ไก่ผมรอก็นี่
ว่า
แม่นมาปีนี้ผู้ให้กว่าเก่า
เอ้ยเบิ่งอยู่ใน YouTube เจ้าผู้ให้ผู้ให้
นั่นน่ะ
นี่มาเบิ่งตัวจริงเนาะ
ยักษ์มีเพิ่นก็ยังบอกคือเก่า
เดี๋ยวเราสิร้อยได้ได้บัดนี้
กัน
แล้วเราสิร้อยได้ได้บัดนี้ อย่าให้เด้อ
เสียกไว้
แม่พักแม่มาตีสี่
อันนี้
มาจากกรุงเทพ พักอยู่หมองบักลาพักแต่เก่า
พี่กายนี่สวยแล้วมาท่านเมีย แม่น
ปีนี้สวยกว่าเก่า
พี่กายเขาไปกินนะเขาไอ้ข้าวต้มยุ่นหน้าที่เก๋ยังพ่อเพิ่นที่รถ
พี่มาพี่สู้พวกเรา
ไป
ไม่ไก่พวก
ไก่ยัง
เอาเนี่ยเกีย
เอาของวางเลย เอาอะไรวางอ่ะ
เอายังครับไปวะ
ชื่ออยู่เอา
จำได้อยู่
สวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดี
แต่ว่าข้างหลัง
สวัสดีค่ะ
ข้างหลังเวทีมันนั่งเก้าอี้อะไรอยู่แต่ว่าหนูบ่ทันได้แอมผ่าแอมอย่างเพราะว่ารอเต็นท์อีกหลังนึง อีกหลังนึงสามหลัง
เบ้ยแม่ตุ๊ก
ค่ะคือแน่แต่ว่า
ก็ถามหาเฮาบิวตี้จองหน้าเวทีให้แม่เลยนะเอาก็ ไปหาศาสตร์เลย
โอเคนี่ก็ได้ดอกลูกว่าเป็นหยังแต่ว่าตอนเต้น
บ่มีถ้าอยู่ข้างหลังมันจะอันนั้นโคตรแม่มันสิไกลมันสิไกลพ่อบักหลาก็ลองเพลงไกลๆหนึ่งเนาะมันก็บ่ได้ไกล
แม่แม่แม่ลูกต้องมองเนี่ยกำลังดีเลยอีแม่
อันนี้เวลาแม่จะ เวลาแม่จะลุกไปหาลูกแม่ก็ย่างไปโลดแมน
กำลังดี เพราะว่าพวงมาลัยต้องเอามาวางไว้ด้วย
คะ
มาลัย
แม่น
ใช่อลังการค่ะ
อลังการ
แม่
เขาเต้นหลายเข้ากับเต้นคือกันนั่นแหละ
โอเคแม่เข้าไปนั่งหลังเวทีแม่เดี๋ยวหนูปูสาไปให้นั่งรอเพราะว่าเราจะไปเอาเต็นท์มากางอีกหลังหนึ่งอยู่เหลืออีกหลังหนึ่ง
ไปนั่งข้างหลังรอไป
แม่มันแล้วแต่แม่จอยเลยค่ะ ห้ามเบี้ยปากหน่อยเด้อเจ้า
อืม
ไปแม่เขาไปนั่งข้างในรอก็ได้ค่ะเดี๋ยวหนูจะปูเสื้อ
เอาอันกลางสาดไปเบิ้งนะคะซื้อนะคะเด้อ
คือแม่จุกโดยเฉพาะเลยค่ะ นี่ คนทักหาเฮานี่ค่ะให้เฮาปูให้หนูก็มาปูให้เลยค่ะ
นี่แหละแม่จ้อยนี่แหละ ไปบอกที่จองที่ให้เรานะเดี๋ยวเราไม่มีที่จองที่แล้วไม่จ่อยกับแม่บนไปจอง
อืม
เงินมันเบื้องติดก็ตั้ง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 ไว้
ของพี่นัทนี่ไงไม่เป็นไรของพี่นัทโทรศัพท์มาแม่ ข้างหลังเรา เอาต้องเขียน บักลา
เสียดายเนาะ
เขียนมา
บ่แค่ก็ได้แม่บ่เป็นหยังดอก แค่จะซื้อแม่น้องก็ดีใจแล้วล่ะเห็นแม่แม่มาก็ได้
แมน
โอ้
บ่กล้าดอก แต่หาก
ขึ้นบันไดก็ได้แม่เพราะว่ายางไปนี่ก็เป็นเต็นท์น้อง
ใกล้เกินไปบ่
เราจะรอดยังไงล่ะลูกเอามาลงอะไรออกมาอย่างเงี้ย
จะเอาอะไร
แม่น
เขามีประตูเปิดออกแม่ เปิดประตูออกมาได้
ไม่มีประตูเปิดแม่ แม่ค่ะ
เที่ยวนี้ต้องรอดยัง
แต่บ่สั่นก็บ่นั่นเห็นบ่
ไม่มาลายเยอะเขาไม่ให้คน
ตกฝนตกบ่นี้ มันงานทาง
เขากลัว
ให้คนเป็นคนข้ามเข้าไปข้างในหลัง
พอพี่ว่า
ใช่
อยากโทรศัพท์
เดียวกันเนี่ย ใช่ใช่แบบนั้นป้องกัน
แม่น
ไก่
มันไก่ลูกลากของคนไล่ค่ะ
นี่ค่ะแม่หนูขอตัวไปเอาเต็นท์มากาง
เขาเจ้าก็เปิดทางยางมาได้คือเก่าแต่ว่าถ้ามาอยู่เทั้ง
แม่ด้านคนหลาย
เด้อบัดเขามาเราเต็มเลยนะ
ปูนี้ละปูนี้ละ ไม่ใช่เราต้องไปเต็นท์ลูกไง อ๋อนั่นไง
ลงได้บ่ไหนลงได้อยู่ ขึ้นได้อยู่แต่ว่ายามเขาลงสิลงใส่ โดดลงเลย
จะมีบันไดลงเนี่ย เอาเต่าลงเอง
เฮาสิเข้าไปหาลูกเลยบ่คือสิไปหาหยังกินซะก่อนหรือจังได
เอาของเข้าไปนั่งเต้นสักวันประทาน
แม่เราเอาของไปไว้เต็นท์ก่อนดีไหม
แต่มันก็ไม่มีอะไรหรอกวะ
โอ้มื้อนี้เพิ่นมีแต่ผู้อองตอง
ลูกยังไม่มาใช่ไหม
ใครอ่ะ
มาหน้า
ไม่รู้เหมือนกันไหนล่ะพวกไอ้พวกไอ้แคทเหรอ พวกไอ้แคทเข้ามายัง
ลูกไปซ้อมที่ไหน เดี๋ยวลูกมาลูกก็ไปหา
ไฟนี่มันคือกระพริบ
เราไปที่เต็นท์
ไฟนี่มันคือไฟเสานี่มันคือกระพริบ ไฟเสานี่มันคือกระพริบ
นี่แม่นี่
นี่ไงขึ้นบนนี้ก็ได้นั่นแหละเดี๋ยวเราค่อยมารับ
เดี๋ยวค่อยไปรับเขาไง นู่นต้องเดินอ้อมนู่นแม่ต้องไปจอดรถตรงนู้นเพราะมันมีพวกอาแคทเขาต้องไปจอดรถตรงนั้นแล้วเขาเข้าหลังเวทีเลย
น่ะบอโจลงมา
ใช่ค่ะ
เป็นจังไดแม่น้องสิย้ายไปวงสอง
ดีค่ะ
ไปคือเก่า
วงไหนดีหมดเลยค่ะ ลูกไปไหนเราไปด้วย
โอ้ติดตามคือเก่า
ใช่ค่ะ ตามเหมือนเดิม
ครอบครัวสาวน้อยคือเก่า
ใช่ค่ะ ขอให้เป็นสาวน้อยเนาะดีหมดวงไหนก็ดีหมด
วงใดกระมวล
แต่น้องน้อง
น้องก็เก่ง
ไหนเราก็ไปตรงนั้น
น้องก็เก่งคือเก่าความสามารถน้องก็สุดยอด
ใช่ค่ะคือลูกไปตรงไหนเราก็ไปแม่แม่ก็ตาม
คุณแม่นี่สุดยอด
ได้หมด
ค่ะ
มาแล้ว
จะรอพวกอาอยู่หรือเปล่าพวก
ตรงนี้แหละแม่
เราจะไปเหยียบสายเพิ่น
เอ๊ะเขาปู
คุณได้แม่ตู้
บอมึงนี่แหละ
เอานี่ละเอานี่ละเลี้ยงนี่ละ
สายไฟ แม่เวลาฝนตกกลัวสายไฟ
เดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้นะคะ